นวัตกรรม การส่งเสริมสุขภาวะที่ดีของนักเรียน ด้วยรูปแบบสมองโมเดล ซึ่งโรงเรียนบ้านสม็องได้นำมาใช้ในการแก้ไขปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนมีสุขภาพอนามัยที่ดี นักเรียนมีสุขภาพดี ไม่มีภาวะทุพโภชนาการ สุขภาพกายและสุขภาพจิตดี มีผลการเรียนดี นักเรียนเป็นบุคคลที่มีความสุข มีความพร้อมที่จะเรียนรู้สู่โลกกว้าง เป็นพลเมืองที่ดี และเป็นอนาคตของประเทศชาติต่อไป วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมนักเรียนให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างสุขภาวะที่ดี 2. เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาวะที่ดี 3. เพื่อแก้ปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน 4. เพื่อขยายผลความรู้จากโรงเรียนสู่ชุมชน เป้าหมายเชิงคุณภาพ 1. นักเรียนโรงเรียนบ้านสม็องมีความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ และการสร้างสุขภาวะที่ดี 2. นักเรียนโรงเรียนบ้านสม็องมีภาวะทุพโภชนาการลดลง 3. ชุมชนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการดูแลสุขภาพ เป้าหมายเชิงปริมาณ นักเรียนโรงเรียนบ้านสม็องร้อยละ 80 มีสุขภาวะที่ดี ขั้นวางแผน Plan ประชุมวิเคราะห์สภาพปัจจุบัน สภาพปัญหา และปัจจัยที่มีต่อภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน กำหนดจุดประสงค์ เป้าหมาย กำหนดแนวทางการดำเนินงาน ระยะเวลา งบประมาณ และแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน ขั้นดำเนินการ Do ดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาวะที่ดีของนักเรียนโรงเรียนบ้านสม็อง โดยใช้รูปแบบสมองโมเดลประกอบด้วย S Strategy มีการวางแผนกลยุทธ์ในการส่งเสริมสุขภาวะที่ดีของนักเรียนโรงเรียนบ้านสม็อง โดยใช้กระบวนการมีส่วนร่วมของบุคลากรภายใน และบุคลากรภายนอกโรงเรียน กำหนดกลยุทธ์ในการลดปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน ที่มีน้ำหนักต่อส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ มีการจัดทำระบบคัดกรอง ดำเนินการชั่งน้ำหนัก วัดส่วนสูงด้วยเครื่องชั่ง และเครื่องวัดที่ได้มาตรฐาน คัดกรองนักเรียนออกเป็นกลุ่ม จัดทำข้อมูลสารสนเทศด้านภาวะทุพโภชนาการของนักเรียน เพื่อใช้ในการวางแผนการพัฒนา A Attitude การเสริมสร้างเจตคติที่ดี การเตรียมนักเรียนและผู้ปกครองโดยการเสริมสร้างความรู้ด้วยกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 จัดประชุมอบรมนักเรียนผู้ปกครอง โดยเชิญวิทยากรจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพมาให้ความรู้ กิจกรรมที่ 2 การสร้างชุดนิทานบิ๊กบุ๊กส่งเสริมสุขภาวะที่ดีโรงเรียนบ้านสม็อง M Management การบริหารจัดการเรื่องการลดปัญหาภาวะทุพโภชนาการของนักเรียนที่มีน้ำหนักต่อส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์ โดยการจัดหาวัสดุอุปกรณ์ที่เหมาะสมมาใช้ในการจัดกิจกรรม แก้ปัญหาภาวะโภชนาการของนักเรียน บูรณาการการจัดการเรียนการสอน เรื่องการดูแลสุขภาพและการเลือกบริโภคอาหารที่มีประโยชน์ O Organization กิจกรรมองค์กรสุขภาพ การดำเนินงานเพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษามีสุขภาพที่ดี มีวัฒนธรรมในการทำงานเป็นทีม และทำงานอย่างมีความสุข N Nutrition and Exercise การดำเนินงานเพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ดี มีประโยชน์ มีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย ได้รับสารอาหารครบ 5 หมู่ และออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายแข็งแรง รวมถึงการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงห่างไกลจากโรคภัย กิจกรรมที่ 3 กิจกรรมปลูกผักปลอดสารพิษ กิจกรรมที่ 4 จัดอาหารเช้าที่มีคุณภาพและมีคุณค่าทางโภชนาการให้แก่นักเรียน กิจกรรมที่ 5 จัดอาหารกลางวันโดยใช้โปรแกรม Thai School Lunch กิจกรรมที่ 7 ส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ จัดกิจกรรมออกกำลังกายในตอนเช้า หลังกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ และก่อนกลับบ้านในตอนเย็นหลังเลิกกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียน G Glocalization ปราชญ์บ้านสู่สากล ดำเนินการส่งเสริมในการนำความรู้ต่างๆ ทั้งองค์ความรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาไทย ภูมิความรู้จากแหล่งต่างๆ ที่มีโอกาสได้เรียนรู้มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สืบสานอาหารภูมิปัญญาเพื่อสุขภาพ การตรวจสอบ เช็ค จัดผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง นิเทศ ติดตามผลการดำเนินงานในแต่ละกิจกรรม โดยให้ความสำคัญกับการดำเนินกิจกรรมในแต่ละกิจกรรม การปรับปรุง Action ปรับปรุงด้วยการติดตามประเมินกลุ่มเสี่ยง และส่งต่อพัฒนาระบบข้อมูลการเฝ้าระวังภาวะโภชนาการให้มีความครอบคลุม ดำเนินการชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงด้วยเครื่องมือและวิธีการที่ได้มาตรฐาน ผลที่เกิดตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการสร้างสุขภาวะที่ดี มีความรู้เกี่ยวกับการบริโภคอาหารที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ นักเรียนมีภาวะทุพโภชนาการลดลงอย่างต่อเนื่อง นักเรียนโรงเรียนบ้านสม็องทุกคนได้รับอาหารเช้าและอาหารกลางวันที่มีคุณภาพ พืชผักที่นำมาปรุงอาหารปลอดสารพิษ มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน และได้ร่วมกิจกรรมออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านสม็องมีสุขภาวะที่ดีร้อยละ 80 ประโยชน์ที่ได้รับ ผู้เรียนได้รับความรู้เกี่ยวกับการมีสุขภาวะที่ดี ครูและบุคลากรมีการจัดการเรียนการสอนได้ง่ายขึ้น โรงเรียนมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาสุขภาพภาวะทุพโภชนาการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ชุมชนสามารถนำความรู้ที่ได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 3 มีนวัตกรรมที่เป็นแบบอย่าง สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับสถานศึกษาในต้นสังกัดได้ การเผยแพร่ผลงาน 1. การประชาสัมพันธ์กิจกรรมเสียงตามสายของโรงเรียน 2. กลุ่มไลน์ของโรงเรียน 3. แฟนเพจ Facebook ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านสมอง สพฐ 4. กลุ่มย่อย Facebook ของห้องเรียน และ 5. ทางช่องทางของ YouTube